เช้าวันที่สองพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ขบวนรถไฟพระที่นั่งกำลังเคลื่อนเข้าเทียบณสถานีจิตรลดา มีพระบรมวงศานุวงศ์คณะรัฐมนตรี ข้าราชการ พ่อค้า และประชาชน พากันมาส่งเสด็จ เสด็จพระราชดำเนินถึงสถานีจิตรลดา ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้มาส่งเสด็จ ขบวนรถไฟพระที่นั่งเคลื่อนจากสถานีจิตรลดาเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ถึงสถานีอยุธยาเวลา แปดนาฬิกาสิบแปดนาทีหลวงอรรถวิภาคไพศาลผู้ว่าราชการภาคหนึ่งและนายสุทัศน์สิริสวยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนำราษฎรเฝ้า รถไฟพระที่นั่งเคลื่อนออกจากสถานีอยุธยา ถึงสถานีบ้านภาชีข้าราชการและราษฎรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท บ้างก็หาของมาทูลเกล้าถวายด้วยความจงรักภักดี และห่วงใยว่าเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ไกลมากกลัวจะทรงอดอยาก ของถวายมีตั้งแต่ดอกไม้ผลไม้จนถึงหมอนและเสื่อ ถึงสถานีปากช่อง ปลัดกระทรวงมหาดไทยกราบบังคมทูลเบิกพลโทขุนครวนค่ายรบแม่ทัพสอง และพลตรีแสน้อยเศษผู้ว่าราชการภาคสามและนายพันตำรวจเอกถมสมบูรณ์ทรัพย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคสามเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพร้อมกับนำราษฎรเฝ้า ของประชาชน ถึงสถานีสีคิ้วราษฎรและพ่อค้าร่วมใจกันทำซุ้มถวายในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ โดยที่เป็นสถานีเล็กและคับแคบทางบ้านเมืองจึงกำหนดให้ราษฎรเฝ้าหน้าที่พิเศษถัดจากสถานีไปเล็กน้อย
เสด็จพระราชดำเนินขึ้นประทับบนพระพลา นายฉลองราบิตานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม กราบบังคมทูลถึงความชื่นชมที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานโอกาสให้ชาวนครพนมได้เฝ้าอย่างใกล้ชิด และได้โดยเสด็จในการสมโภชพระธาตุพนมจึงพร้อมใจจัดพิธีสู่พระขวัญบายศรี ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่นิยมกันว่าเป็นยอดแห่งพิธี อันจะนำความสวัสดิมงคลมาทูลเกล้าถวาย พราหมณ์ร่ายเวทตามภาษาพื้นเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดและภริยา นำได้พระขวัญขึ้นทูลเกล้าถวาย เมื่อจบพิธีพราหมณ์แล้วมีการฟ้อนบายศรีถวายหน้าที่นั่ง
สังคมบังคม พระบรมกษัตราตนราชภูมิพล ควรทุกคนวันพานางนา ผู้จอมราชนางแก้วมิ่ง ต้องมือเนื่องนอกฝ่าย และทรงไทยผู้มีพระคุณ ทรงการุณแก่ปวงใจข้าตะลงเป็นลาวงจักรี ด้วยใบสีงามดีเลิศแล้ว เชิญขวัญแก้วมาสู่พระองค์
ขอให้ทรงเกษมสุขล้น บายสีต้นงามล้นงามมี
มีพระดำรัสตอบขอบพระทรงยินดีที่ประชาชนพร้อมใจกันประกอบพิธีบายศรีถวาย ทรงขอให้อานุภาพแห่งพระธาตุพนมดลบันดาลให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข เสด็จพระราชดำเนินลงทรงเยี่ยมราษฎรอยู่จนมืดสนิทจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ พฤศจิกายน องค์พระธาตุพนม สร้างเป็นพระสถูปเจดีย์มีความสำคัญจัดเป็นอันดับที่สี่ ของปูชนียวัตถุที่สำคัญของประเทศไทย เป็นที่สักการะของชนเผ่าต่างๆแถบลุ่มแม่น้ำโขงมาแต่โบราณกาล เสด็จพระราชดำเนินถึงวัดพระธาตุพนม เสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระวิหาร ทรงนมัสการพระพุทธปฏิมากร และทรงประเคนผ้าไตรแก่พระสงฆ์ เสด็จพระราชดำเนินออกจากพระวิหาร ไปยังลานพระธาตุพนม ทรงพระสุรายสรงพระธาตุพนม ทรงพระราชอุทิศแพรสีชมพู และพระราชทานให้ผู้ว่าราชการจังหวัด รับไปห่มที่องค์พระธาตุพนม ทั้งสองพระองค์ถวายต้นไม้ทองเงินหนึ่งคู่เป็นพุทธบูชา พระธาตุพนมนี้สร้างมาประมาณ สองพันสามร้อย ปี บรรจุพระอุรังคธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพสักการะ และมีอานุภาพยิ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้
เจติชนบางบัน อาจ เป็นนิมิตมิ่งแคลงแฟน ชนเอา ไทยเอ่ย นำเหล่าศาสนิกต่างส่วนเนื้องนาบุญ
การแสดงชุดนี้คือชุด ไทยลาวฟ้อนหางนกยูง นักเรียนสตรีนครพนมแสดงจำนวนสิบห้าคน เร็วเร็วเร็วไป
นี่คือขบวนเรือแห่ปราสาทผึ้ง ปราสาทผึ้งนี้มีตำนานดั้งเดิมว่าเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้สี่อาทิตย์ เทวดามีความชื่นชมก็เนรมิตปราสาทแก้วผลึกอย่างงดงามมาเป็นพุทธบูชา ชาวรุ่มแม่น้ำโขงทราบเรื่องก็มีความเลื่อมใสที่จะกระทำบูชาชนิดนี้บ้าง แต่ไม่สามารถหาแก้วผลึกจากที่ไหนมาทำได้จึงสรรหาขี้ผึ้งแท้ตามแต่จะหาได้มาประดิษฐ์เป็นปราสาทผึ้งเพื่อเป็นพุทธบูชา ชาวนครพนมเลยถือเป็นประเพณีที่จะต้องประดิษฐ์ปราสาทผึ้งเป็นพุทธบูชาในวันออกพรรษาตลอดมาจนทุกวันนี้ ในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระดำเนินเยี่ยมราษฎรที่นครพนมครั้งนี้ ชาวนครพนมถือเป็นมงคลฤกษ์อันสำคัญยิ่งของเขา จึงจัดทำปราสาทผึ้งอันวิจิตร มาลอยลงในลำแม่น้ำโขงถวายเป็นการเฉลิมพระบารมี เมื่อแห่เสร็จแล้ว ก็ยกปราสาทขึ้นมาวางเข้าประกวดกัน ปราสาทผึ้งอันกลางที่มีถ้วยรางวัลวางอยู่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง เดินไปจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้หยุดรถพระที่นั่งทอดพระเนตรปราสาทผึ้ง ที่ประชาชนพากันจัดถวาย เนื่องในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ ทรงขับ